สารประกอบกัญ.ชายับยั้งไวรัส SARS-CoV-2 จำลองในเซลล์ปอดของมนุษย์ นักวิจัยในสหรัฐอเมริกาได้ทำการศึกษาแสดงให้เห็นว่าสารประกอบจากพืชกัญ.ชาสามารถยับยั้งการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2 CoV2 ซึ่งเป็นไวรัสที่อุบัติขึ้นมาใหม่ที่ทำให้เกิดโควิด -19 ที่พบในเซลล์ปอดของมนุษย์ทำให้เกิดภัยคุกคามต่อสุขภาพของประชาชนทั่วโลกรวมถึงเศรษฐกิจทั่วโลก มาชา โรสเนอร์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกในรัฐอิลลินอยส์และทีมวิจัยพบว่าแคนนาบินอยด์ CBD และสารเมตาโบไลต์นั้นปิดกั้นการจำลองแบบ SARS-CoV2 ในเซลล์เยื่อผิวปอด สาร CBD ยับยั้งยีนของไวรัสและย้อนกลับไปมีผลต่อไวรัสที่มีต่อการถอดรหัสยีนของโฮสต์สารประกอบนี้ยังกระตุ้นให้เกิดอินเตอร์ฟีรอนซึ่งเป็นโปรตีน การส่งสัญญาณของเซลล์ที่ผลิตโดยเซลล์ของโฮสต์เพื่อตอบสนองต่อการบุกรุกของไวรัสในช่วงต้นนอกจากนี้อุบัติการณ์ของการติดเชื้อ SARS-CoV2 ขึ้นอยู่กับขนาดการใช้ในกลุ่มของผู้ป่วยที่ได้รับ CBD เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับ CBD ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ SARS-CoV2 และ CBD ไวรัส SARS-CoV2 เข้าสู่เซลล์โฮสต์เป็นหลักผ่านการจับตัวของโปรตีนของไวรัสที่มีพื้นผิวที่ขัดขวางกับเอนไซม์ที่สร้างตัวรับเซลล์ของมนุษย์ที่เรียกว่า ACE2 จากนั้นสารพันธุกรรมของไวรัสจะถูกแปลเป็นอิโลเปปไทด์ขนาดใหญ่ 2 ตัวที่แยกออกจากโปรตีน S ของไวรัส M-Pro และ LP-Pro เพื่อผลิตโปรตีนที่จำเป็นสำหรับการจำลองแบบการประกอบและการขยายพันธุ์ของไวรัส โรสเนอร์และทีมวิจัยกล่าวแม้ว่าจะมีข้อจำกัดแต่การศึกษาบางชิ้นรายงานว่าแคนนาบินอยด์บางชนิดมีฤทธิ์ต้านไวรัสตับอักเสบ C และไวรัสอื่นๆจากผลของงานวิจัยที่ได้ค้นคว้ามาการศึกษาในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับอะไรเพื่อทดสอบผลของ CBD ต่อการจำลองแบบ SARS-CoV2 นักวิจัยได้ทำการทดลองเซลล์มะเร็งปอดของมนุษย์ 5A549 ที่แสดง ACE2 ด้วย 0 ถึง 10 10 mm UM เป็นเวลา 2 ชั่วโมงก่อนที่จะติดเชื้อด้วยไวรัส SARS-CoV2 ของเซลล์จากนั้น 48 ชั่วโมงต่อมาแสดงให้เห็นว่า CBD มีฤทธิ์ยับยั้งการจำลองแบบไวรัสในเซลล์ได้อย่างมาก เนื่องจาก CBD มักใช้กันบ่อยเป็นสารสกัดสายพันธุ์ซาติวา ทีมงานจึงตรวจสอบว่าแคนนาบินอยด์อื่นๆสามารถยับยั้งการติดเชื้อ SARS-CoV2 ได้หรือไม่ที่น่าสังเกตคือสิ่งเดียวที่ยับยั้งการจำลองแบบของไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ CBD ส่วนแคนนาบินอยด์ตัวอื่นมีโครงสร้างคล้ายกันที่ทดสอบมีการแสดงฤทธิ์ต้านไวรัสที่จำกัดหรือแทบจะไม่มีเลย นอกจากนี้ CBD Metabolite 7OH-CBD ซึ่งเป็นสารประกอบฤทธิ์ในการใช้โรคลมชัก CBD ยับยั้งการจำลองแบบ SARS-CoV-2 ในเซลล์ A549 ACE2 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อนักวิจัยประเมินว่า CBD สามารถป้องกันการแบ่งตัวของโปรตีน M-Pro หรือ LP-Pro ได้หรือไม่ พวกเขาพบว่า CBD มีผลต่อการทำงานของโปรตีน สิ่งนี้ทำให้ทีมตั้งสมมติฐานว่า CBD กำหนดเป้าหมายกระบวนการของเซลล์ที่เป็น host สอดคล้องกับสมมติฐานนี้ในการจัดลำดับ RNA ของเซลล์ A549 ACE2 ที่ติดเชื้อที่ได้รับการรักษาด้วย CBD เป็นเวลา 24 ชั่วโมงพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงแสดงออกของยีนที่เกิดขึ้นจาก SARS-CoV-2 อย่างมีนัยสำคัญ CBD กำจัดการแสดงออกของ RNA ของไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการเข้ารหัส RNA สำหรับโปรตีนขัดขวางทั้ง SARS-CoV-2 และ CBD ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในการแสดงออกของยีนระดับเซลล์ การวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับ RNA ของเซลล์ host แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากไวรัสเกือบจะพลิกผัน แต่แทนที่จะเป็นเซลล์ที่กลับสู่สถานะเซลล์ปกติ เซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส CBD บวกจะมีลักษณะคล้ายกับที่ได้รับการรักษาด้วย CBD เพียงอย่างเดียว การส่งสัญญาณของอินเตอร์ฟีรอนคืออะไร เนื่องจากการติดเชื้อ SARS-CoV-2 เป็นที่ทราบกันดีว่าสามารถยับยั้งเส้นทางการส่งสัญญาณอินเตอร์ฟีรอนได้ นักวิจัยได้ทดสอบว่า CBD สามารถยับยั้งการติดเชื้อไวรัสได้หรือไม่ โดยการแนะนำเส้นทางนี้ ยีนบางตัวถูกเหนี่ยวนำโดย CBD ทั้งในกรณีที่ไม่มีและมีการปรากฏตัวของ SARS-CoV-2 รวมถึงยีนที่เข้ารหัสตัวรับอินเตอร์ฟีรอนและตัวกลางของเส้นทางการส่งสัญญาณอินเตอร์ฟีรอน นอกจากนี้ CBD ยังย้อนกลับกระบวนการไซโตไคน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมันสามารถกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองต่อการอักเสบที่รุนแรง ซึ่งเรียกว่าการหลั่งไซโตไคน์ในช่วงระยะหลังการติดเชื้ออุบัติการณ์ SARS-CoV-2 ลดลงในผู้ป่วยที่ได้รับ CBD ในที่สุดทีมงานได้ประเมินอุบัติการณ์ของการติดเชื้อ SARS-CoV-2 ในผู้ป่วย 82 รายที่ได้รับ CBD ก่อนการทดสอบ SARS-CoV-2 และจับคู่ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับ CBD อุบัติการณ์ของ SARS-CoV-2 เกิดขึ้นเพียง 1.2% ในผู้ป่วยที่ได้รับ CBD เมื่อเทียบกับ 12.2% ในผู้ป่วยที่ไม่ได้รับ CBD